ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับ
สวัสดีครับผมครับสวัสดีครับ
ครับ ผมนิพนธ์ระยองรีไซเคิลนะครับ วันนี้อยู่ที่วัดหนองค้อ ก็มีข่าวดีมีเหตุการณ์สำคัญหนึ่งเหตุการณ์นะครับ วันนี้มีผู้โชคดีนำทองคำเจ้าคุณพร้อมนะครับฉลุองค์เดียวในโลกในรายการลุ้นนะครับ มีผู้โชคดีนำเหรียญทองแดงที่มีข้อความสามารถแลกรับทองคำได้นะครับนำมาติดต่อมาขอแลกที่วัดหนองค้อวันนี้นะครับ ก็ตอนนี้ก็อยู่ที่นี่นะครับ พร้อมแล้วนะครับนี่ครบถ้วนถูกต้องนะครับ มีข้อความถูกต้องจะรับเป็นเหรียญทองคำก็ได้ หรือว่าจะแลกรับเป็นเงินสด 100,000 บาทก็ได้นะครับ จะเลือกรับเป็นทองคำหรือรับเป็นเงินสดนะครับ
ส่วนตัวผมเลือกรับเป็นทองคำครับเพราะว่าตั้งใจจะเอาไปเก็บอยู่แล้วครับ
ครับ
ครับผม
ทองแดงเหรียญนี้เปิดได้เองหรือเปล่าครับ
เหรียญนี้คือจริงๆแล้วพอดีทางน้องๆครับแล้วก็ทางพวกเพื่อนๆนะครับเขาไปแกะกันเนาะแบ่งกันแกะพอดีมีน้าคนหนึ่งเขาแบ่งไปประมาณ3ลุ้นนะครับได้แค่3ลุ้นจริงๆครับพอดีผมก็อยู่ในเหตุการณ์แล้วก็ผมไปเจอมาพอดีเลยขอซื้อเขาที่แรกขอซื้อเขาที่100,000ตามที่ทางเฮียตั้งรับไว้แต่ว่าพอดีทางน้าเขายังไม่ขาย
ครับ
ผมก็เลยขยับราคาไปเรื่อยๆครับจนไปจบที่ 150,000 บาทครับพอดีตั้งใจจะมาเก็บก็ไปจบกันที่ 150,000 บาทครับแล้วผมก็เลยเอามาขอขึ้นพระกับทางเฮีย
ครับ
เพื่อที่จะเอาพระองค์เนี้ยไปเลี่ยมเก็บแล้วครับตั้งใจจะเอาไว้บูชาครับ
ครับแล้ววันนี้ ต้นเหตุของ
<laughs>
เหรียญนี้ที่มาของเหรียญนี้ของคนที่เปิดได้มาจาก ตี
อ่า
จริงๆจริงๆเหรียญเนี้ยน่าจะตกเป็นของผมด้วยซ้ำ
<laughs> ครับ
ทีนี้ได้เอาไปแบ่งเพื่อนๆพวกกันจริงๆอ่ะมันเหลืออีกแค่10องค์สุดท้ายทีแรกผมกะว่าจะปิดลังและจะไม่แบ่งละแต่พวกขอไว้10รุ่นสุดท้ายครับและเขาก็เป็นผู้โชคดีแกะได้
พี่เล็กก็เกือบจะได้ด้วย
ผมได้มา 2ลุ้นครับแล้วก็
อยู่ในเหตุการณ์ อันนี้ก็อยู่ในเหตุการณ์นะ
ตอนแรกผมก็จะเอาการ10 ลุ้นอ่ะแบ่งกันไงผมเอามา2ลุ้นไม่ได้แล้วคนละ2ลุ้น3ลุ้นแล้วก็เหลือ3ลุ้นคนที่ได้ก็เอาไป3ลุ้นก็ได้
เปิดได้
ก็คนที่ได้รายการนี้วันนี้ไม่ได้มาด้วยนะครับแต่ว่าเหรียญนี้ตอนนี้อยู่ในมือของคุณแมน
ครับ
ขบวน
ของเราชัดเจนนะครับใครถือรายการนี้คนนั้นเป็นเจ้าของนะครับ
ครับ
ซึ่งคุณแมนเป็นผู้เสียสละปัจจัย 150,000 บาทเพื่อ ต้องการที่จะมารับทองคำฉลุองค์เดียวในโลกของท่านเจ้าคุณพร้อมองค์นี้นะครับแลกกันเลยนะครับ ต่อหน้าสักขีพยานแล้วก็ท่านผู้ชม ต่อไปนี้ทองคำก็อยู่ที่คุณแมนนะครับแล้วเหรียญทองแดง องค์นี้ก็จะอยู่กับผมนะผมจะนำไปเก็บรักษาเอาไว้เพื่อไม่ให้หมุนเวียนอีกต่อไปนะครับนะครับองค์เดียวในโลกก็ มีเจ้าของมาที่เรียบร้อยแล้วครับ นี่ผมก็
ขอบคุณเฮียมากครับ
ทีนี้ทองแดงที่สามารถขึ้นทองคำได้ก็กลับมาอยู่กับผมแล้วนะครับเดี๋ยวผมก็จะได้ทำการทำลายเอกสารที่สามารถนำมาขึ้นอันนี้ได้นะครับต่อไปก็จะไม่มีหมุนเวียนแล้วนะครับ ทองคำก็ ออกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับหลังจากนี้ในรายการลุ้นก็ยังมีหน้าทองคำและรายการต่างๆให้ได้ลุ้นแบบเท่าเทียมกันอีกต่อไปนะครับก็ขอให้ท่านโชคดีได้รายการที่สำคัญสำคัญรายการอื่นๆนะครับขอบคุณทุกท่านนะครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ